ราคาข้าวล่าสุดประจำวันที่ 23 พฤศจิกายน 2564 ข้อมูลจากกรมการค้าภายในนะคะ ข้าวหอมมะลิปี 6465 จังหวัดสุรินทร์ 9,800 ถึง 1,600 บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานี 1,500 ถึง 11,000 บาทต่อตัน จังหวัดศรีสะเกษ 9,500 ถึง 1,800 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้านาปีปี 6465 จังหวัดนครสวรรค์ 7,600 ถึง 7,900 บาทต่อตัน จังหวัดพิจิตร 7,600 ถึง 7,800 บาทต่อตัน จังหวัดพิษณุโลก 7,500 ถึง 7,900 บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรี 7,800 ถึง 7,900 บาทต่อตัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 7,800 ถึง 7,900 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปีปี 6465 จังหวัดสุพรรณบุรีราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ 9,300 ถึง 9,500 บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาท 9,200 ถึง 9,500 บาทต่อตัน จังหวัดอ่างทอง 9,500 ถึง 9,800 บาทต่อตันค่ะ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวปี 6465 จังหวัดขอนแก่น 8,000 ถึง 9,000 บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานี 8,000 ถึง 8,300 บาทต่อตัน จังหวัดสกลนคร 7,200 ถึง 8,100 บาทต่อตัน หมายเหตุราคาข้าวเปลือกณความชื้น 15%ค่ะ มาดูที่ข้าวสารบ้างเนาะ ข้าวหอมมะลิ 100% ชั้น 2 เก่า 2,340 ถึง 2,350 บาทต่อ 100 กิโลกรัม ข้าวหอมมะลิ 100% ชั้น 2 ใหม่ 2,140 ถึง 2,150 บาทต่อ 100 กิโลกรัม ข้าวขาว 100% ชั้น 2 ใหม่ 1,210 ถึง 1,220 บาทต่อ 100 กิโลกรัม ข้าวขาว 5% ใหม่ 1,170 ถึง 1,180 บาทต่อ 100 กิโลกรัม ข้าวเหนียว 10% เมล็ดยาวเก่า 1,660 ถึง 1,680 บาทต่อ 100 กิโลกรัม ข้าวเหนียว 10% เมล็ดยาวใหม่ 1,680 ถึง 1,700 บาทต่อ 100 กิโลกรัมจ้า คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย